แม่สายนะครับ แม่สาย ตอนนี้ไอ้ซอยข้างแมคโครที่แม่สายนะครับ ตกเย็นมานะครับ หมอกควันที่แม่สายนะครับ ตอนเช้าไม่หนาว แต่มาหนาวตอนเย็นนะ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ หนาวสุดๆ หมอกควันเยอะ หมอกเยอะ ไม่มีควัน หมอกเยอะ 2020 พ.ศ. ปี 2020 นี้หมอกควันเยอะ